สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ไม่มี bubble
อ๋อซี่มีอะไรนะคะลูก
มี bubble
Bubble Candy ใช่ไหมไหนอะที่ขอดูใกล้ๆหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย อ๋อเป็น Bubble Candy แบบนี้นะครับแล้วต้องทำยังไงบ้างอะ ออสติน
เป่า
เป่าเหรอเป่าด้วยเหรอพี่ซี่เป่าด้วยเหรอ
ต้อง ต้องคนแล้วก็คนให้ทั่วแล้วก็เป่าแล้วก็กินได้
อ่าโอเคอ่าไหนจะเจ๊แกะอ่ะแกะแกะแกะครับพี่ซี่นั่งอ่ะ ไหนแกะแกะแกะอ่ะ
เอ๊ะแกะมาได้
อุ้ยปุ๊บ แกะไม่ได้เหรอคะลูกอ่ะป๊าป๊าแกะให้นะนี่นะมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
Bubble เป่าสิเป่ามามี
Bubble Candy อ่าเป่าเป่าพี่ซี่นั่งดีอ่าโอเคปุ๊บนี่นะ
ตัวชิบ
เสร็จปุ๊บนี่
ได้ลูกมืออาสิ
ที่เอาออกนี้ได้เลยค่ะลูก สไลด์ออกนี้ได้เลยอ่า
ไม่ออก
<laughs> เป็นอะไรอ่ะพี่ซี่
I am sheep.
Sheep อ๋อ you are sheep อ่ะเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหม เป็นแบบอย่างนี้ใช่ไหมครับเจลลี่ใช่ไหมอ่ะน้องแกะให้ น้องแกะให้ทีนี้เราต้องทำไงต่อคะเจเจ
Bubble เป่า
ต้องเป่าเหรอแต่เราต้องแกะพลาสติกออกก่อนใช่ไหม อ่าเจ๊แกะได้ไหมคะ
แกะใจ
เจ๊แกะได้ใช่ไหมอ่ะลอกเลยค่ะ ลอกเลย โอ้โหจุ๊บพี่ด้วยเหรอ
ว่าเจ๊เจ๊
จุ๊บพี่ด้วยเหรอพี่ซี่ อ่าฮะจุ๊บพี่ด้วยเหรอ อืมบ๊ายบาย ได้ไหมอ่ะเจ๊เจ๊แกะนะให้น้องก่อน อ่ะพอ แกะแค่นั้นก็ได้ค่ะลูกจะได้ไม่หกอ่ะอันนี้เอาวางไว้ก่อนนะคะอ่านี่เจ๊เจ๊แกะให้อ่ะเดี๋ยวป้าขอดูก่อนป้าขอดูก่อน เจ๊แกะให้พี่ซี่นะอ่า
แกไม่ได้ขอสิ
อันนี้ของเจ๊เจ๊ไม่ได้เหรออ่ะเดี๋ยวป้าป้าแกะให้อ่าเดี๋ยวป้าป้าแกะให้นะแกะให้ซี่ซี่ก่อนนะครับ
เป่า
วันต่อ อ่าเจ๊เจ๊ครับแล้วทีนี้เราต้องทำยังไงต่อไอ้ลูก
เราต้องคน
คนเหรออ่าลุยลุยลุยทำเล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 ย อ๋อคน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  มันเป็นเจลลี่ใช่ไหมลูกโหยืดเลยเหรอ เจ๊เจ๊ยืดเลยโอ้พี่ซี่ทำยืดดูดิดูดิ พี่ซี่ทำยืดอ่ะ อื
ใจ
ม โอ้ โหโอ้พี่ซี่ยาวมากเลยยาวมากเลย โอ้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 โอ
เงี้ยวเงี้ยว
้ ครับผม อ่าโอเคคนพอยังคะลูก อ่าคนพอแล้วก็หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาแล้วก็เป่า เป่าหยิบขึ้นมาแล้วก็เป่าไหนลองดูสิไหนลองดูสิเป่าเข้าไปในถ้วยเลยพี่ซี่อ่าพี่ซี่อย่ายืดอย่ายืดอ่าหยิบขึ้นมาเป่าด้านในเลยลูกเป่าด้านในเลยเป่าด้านในเลยเหมือนเราเป่าน้ำเลยปุ๊บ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 เลยลองเป่าสิลูกไหนลองเป่าสิ
ขอตัว
เป่าสิโอ
ป๊าป๊าขอตั้วสิ ขอตัว
โอ้ โห
ว่าจะขอตัว
อ่าไหนไหนดูเอาซี่ต้องเป่าเข้าไปในถ้วยลูกเป่าเข้าไปในถ้วยอ่าเป่าไปเลยนี่เออเป่าไปเลยเหมือนเอ้ยนี่นี่นี่โอ้โห อ่ะเป่าเลยเป่าเลยเป่าเลย ปุ๊บโอ้โหเจดูดิดูของซี่ดิดูของซี่สิ โอ้โหอ่าไหนเจลองเป่าสิเป่าเข้าไปข้างในเลยลูกโอ้นี่นี่ของซี่เป็นฟองง่ายมากเลยอ่ะเนี่ย นี่ <laughs> อ่าไหนลองดูซิเนี่ยโอ้เจเจก็เป็นนี่ไง อ่าเจเจก็เป็น อ่ากินได้เลยนะคะเจเจลองชิมดูได้เลยนะ โอ้โหมันเยิ้มๆนะรสชาติเป็นไงคะลูก
ลี
รสสตรอเบอรี่เหรอคะอร่อยไหม อร่อยเหมือนปีโป้ไหม
อร่อย
อร่อยเหรอคะ ออซซี่ไม่กินอ่ะออซซี่สนุกกับการเป่าอยู่มือเยิ้มละ <laughs> อร่อยใช่ไหมลูก โอเค ซี่สนุกไหมคะ ฮะสนุกไหมคะซี่
สนุก
สนุกเหรอคะอ๋อโอเค อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้เด็กๆไปเล่นกันต่อนะคะแล้วก็กินด้วยโอเคไหมงั้นสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะออสติน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย